สวัสดีครับ นัดอีสานมนุษยศาสตร์ครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุทุกคนครับผมมื้อนี้ก็ได้มาเก็บถั่วคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ออกหลายครับพี่น้องมื้อนี้ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง นี่ครับ ใส่นี่กำลัง หลายแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ครับบ้าดหน่วยยาวๆเลยครับ สุดยอดเลยพี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้หลายครับมื้อนี้ พี่น้องเบิ่งครับ หน่อยทำสะอยู่ครับ มื้อนี้หลายพี่น้องทั่วมื้อนี้ครับ นี่นะครับทุกคนครับนี่เก็บไปเรื่อยๆเฮา นี่ครับพี่น้อง เต็มตาแล้วครับ หน่วยงามๆเลยครับ พี่น้องอู้หน่วยขาวดีหลายเด้อครับ ครับพี่น้องครับเฮาก็ เอาออกมาแล้วเฮาก็มามัดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำจังซี่แหละครับกำละ10 บาทพี่น้อง ไผ่จนซี่ครับ2 ขีดครึ่งครับพี่น้องครับกำละ10 บาทเนาะ เดี๋ยวผมสิสั่งให้พี่น้องเบิ่งมัดแล้วเดี๋ยว นี่แหละครับลักษณะนี้แหละครับพี่น้อง เฮาก็มัดเนาะพี่น้องเนาะง่ายๆเลยครับ นี่ครับมัดเรียบร้อยแล้ว10 บาทพี่น้อง ปั๊บพี่น้อง2 ขีดครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ไว้ นี่นะครับ มื้อนี้ก็ได้ รวมบักแตงบักหยังพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ไปผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งบักแตงโมอยู่เทิงรถครับ นี่ครับคือมื้อนี้สิเอาออกไปขายเนาะพี่น้องเนาะ นำกันกับบักถั่วครับพี่น้องครับ นี่แหละเป็นแตงโมครับออกจากสวนครับพี่น้อง ปลูกเองขายเองเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดแบบเศรษฐกิจพอเพียงครับพี่น้องเฮ็ดเป็นแบบครอบครัวครับ แต่สิรวมบักถั่วแล้วก็มีบักแตงหน่อยเนาะโอ้ยผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งบักแตงหน่อยครับ นี่ครับผมเป็นบักบวบเนาะพี่น้อง ออกจากสวนคือกันกำลังสิงามครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นบักแตงน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ถุงละ10 บาทครับโลหนึ่งพี่น้อง10 บาทครับเป็นแตงน้อย แตงโมน้อยเนาะครับ ผู้เฒ่ามากมักพี่น้องสั่งแซวๆครับเอาไปลวกกินกับแจ่วกับปลาปีเนาะพี่น้องเนาะกับป่นกับ นี่ครับ นี่ครับก็เป็นมื้อนี้แหละพี่น้อง สิเอาไปจำหน่ายแล้วครับจักหน่อยนี่ครับมัดเรียบร้อยแล้วล่ะ ก็สิไปแล้วล่ะ จั่งซั้นล่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ